ห้างลาวเงียบเหงาพี่พี่ FC บ่มีคนเลยนะคะอีบมาห้างมองนี่นะคะ ศูนย์วางแสดงสินค้า สวรรค์
อันนี้อ่ะ
นเขตนะคะ ทุกคนมองนี่
แม่อันนี้อาหารหมาหรืออาหาร
นะคะบ่มีคนเลย อันไหนคะอาหารคนค่ะลูก
ทำไมมาดู มันเหมือนอาหารหมา
<laughs> บ่มีคนมาจอดรถมองนี่เลยนะคะเดี๋ยวอีจะพาเขาไปซื้อเบียร์ด้านในนะคะไป โอ้ คือเงียบเหงาเท่าไหร่ทุกคน
เอ็มคิดว่าเป็นอาหาร
มีซูเปอร์มาร์เก็ตบอทางในเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ มีขายเสื้อผ้านะคะทางใน โอ้ ขายของใช้ขายเสื้อผ้า โอ้ ร้านแบบว่างนะคะทางใน เราอย่างมาเบิ่งดิ นี่ขายกระเป๋านะคะ พี่ๆสามารถตามมาได้ นะคะ สนใจก็โทรสอบถามได้เลยค่ะ อ๋อขายแว่นมีขายแว่นตา ไม่มีร้านเลย ทุกคน เงียบมาก สามารถติดต่อมาลงขายได้นะคะ ห้างแบบใหญ่โอ้ยห้างเราจะเจ๊งแล้วทุกคนไม่มีคนเลยค่ะ เงียบมาก นี่แต่ว่าติดต่อได้นะคะเผื่อใครสนใจจะมาเช่า เราก็นึกว่ามีแต่บ้านเรานะที่เงียบนะที่นี่ก็เงียบเหมือนกันนะคะ เราเดินมาดูด้านนี้สิ นี่ทุกคน ห้างเราเงียบมากนะคะ ไม่มีคนแล้วเขาไปห้างไหนกันคะส่วนมากคนลาวซื้อหน้าร้านใช่ไหมไม่มาเดินห้างใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่มีใครเลยอ่ะไม่มีคนเลยอ่ะ ถือเป็นวันสงกรานต์ วันปีใหม่เขาก็จะมีร้านตรงโน้นนะคะเหมือนคล้ายๆกับโมชิโมชิบ้านเรา สนใจมาเช่าล็อกได้นะคะ ตรงนี้ สนใจมาลงขายของได้นะคะพี่ๆล็อกว่างเยอะ นะคะ พี่ๆสนใจมาวางขายสินค้าเสื้อผ้าของใช้ ก็มีร้านนี้นะคะโอ้ น่าสนใจ แวะมาช็อปได้ อุ้ยกระเป๋าเดินทางสวย อุ้ยมีลำโพงด้วย อันนี้ขายหมอนขายผ้าห่มขายอะไรต่างๆนะคะ ตุ๊กตาใหญ่ ว้าว เก๋มาก
แม่ตัวอะไร
เหมือนเอวาเลย ไม้ นวดหลัง <laughs> อ่ะ เราเดินมาดูนี่ แต่ว่าเงียบนะทุกคนไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ มีไม้ถู ไปเดี๋ยวเราเดินออกข้างนอกศูนย์อาหารเขาไม่เปิดนะคะ น่าจะหยุดช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่ลาวเนาะ อย่างตอนนี้รถของเล่น ทุกคน เงียบมากนึกว่าเงียบแต่อยู่ไทยนะคะเงียบสุดเลยห้างลาวเป็นยังไงคะทำไมเป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะ โอ้ สบายดี มื้อนี้ปีใหม่ลาวเนาะค่ะ จ้า แล้วเพิ่นไปห้างใดจะมีห้างอีกบ่ค่ะเอื้อย
มีเพราะว่าเขามีเทศกาลแล้วเขาจะหยุด
อ๋ออยู่นี่หยุดนะ
เบิดเลย
โอ้หนูก็ว่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวเขาไปซื้อเบียร์กันค่ะ <laughs> นะเดี๋ยวเขาต้องไปซื้อเบียร์ค่ะ มาฮอตลาวต้องซื้อเบียร์ลาวนะคะ ไปฝากก่อนเนาะเอื้อยเพิ่นบอกว่าช่วงนี้ปีใหม่ลาวเพิ่นกลับบ้านเบิดนะคะโอเคเนาะ เล่นนะคะ ของเล่นของใช้เสื้อผ้านะคะ โอ้เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อเบียร์ข้างในนี่เลยสกายซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
อยากเสร็จตาอีวาหมดเลย
ดอกไม้นะคะมีเครื่องใช้ไฟฟ้า นะคะคล้ายๆแบบ โลตัสบ้านเราอะไรประมาณนั้นขายของใช้ขายอะไรต่างๆ หม้อใบละล้าน ทุกคนว้าว พัดลม700,000นะคะโอ้โห ราคาแบบดุเดือดมากที่นี่ ว้าวกระเป๋าน่ารัก กระเป๋าเดินทาง ก็มีของใช้ต่างๆเยอะเลยนะคะกระติกน้ำ อันนี้จะเป็นกระติกน้ำเย็นนะคะ100,000ใบละ200โอ้โหน่ารัก เดี๋ยวเราไปดูเบียร์ก่อนมีไหมเอ่ย ก็มีมาม่านี่97,000นะคะ
มีบ้านบนอะไรกันอยู่ข้างใน
มีไหมคะ มีเนาะอยู่ตรงนู้น เอ้ามีสิเคยมาซื้ออยู่ วันนี้ไงเบียร์ราคาเท่ากันไหม อุ้ยทำไมอยู่นี่อ๋อ24อันนั้นก็24เหมือนกัน
อันนั้น2
วันนี้แพงจังเลยอ่ะ26เฮ้ยนั้นถูกอ่ะทุกคนสงสัยจะได้กลับไปซื้อร้านเดิม <laughs> ยังถูกอันนี้แพงมากเลยอ่ะ จะมีแบบเป็นกระป๋องเดียว20,000เท่ากันถ้าเป็นกระป๋องเดียว ทุกคนนี่ค่ะมีไฮเนเก้นมีทุกเบียร์เลยเบียร์ลาว <laughs> นี่ไข่นกกระทาดองทุกคน เฮ้ยไม่เคยเห็นน่ากินเลยมาบอก มีสับปะรดดองด้วย น่าอร่อยเนาะ ส้มก็มี <laughs> ทุกคนมาแล้วเบียร์ที่นี่แพงกว่าร้านที่เราไปดูเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวเรากลับวนกลับไปก่อนนะคะโอเคค่ะ มาช็อปได้นะทุกคนห้างนี้เงียบเนาะ คุณมันเงียบมากเลยอ่ะคิดว่ามีแต่ห้างบ้านเราเงียบที่นี่เงียบหนักมากนะครับหนักสุดห้างเราจะเจ๊งแล้วใช่ไหมทุกคน นะคะหรือไม่มีคนอยู่แล้วนะคะ นี่ตู้เสื้อผ้า 800,000 1,200ประมาณ 1,200โอ้โห ปะฟอกก็มีส่วนมากจะเป็นของไทยมากับซิมีสนามเด็กเล่นนะคะมองนี่มาฝากลูกฝากเต้าไว้ได้ นี่นะคะ25,000นะ25,000กับประมาณ จักบาทคุณ25,000กับประมาณ30เอ้ย50ประมาณ40 50นะคะประมาณนี้ <laughs> ขายเสื้อผ้านะคะ นี่ยังขายยงขายโยงขายปีสงปีเสีย โอ้ทุกคน ราคาเท่าไหร่อ่ะ100 บาท ไอ้100มันก็ราคาไม่แพงนะเนี่ย ชุดนอนก็มีนะคะชุดชั้นใน แว่นตาแว่นตา แต่ว่าไม่ค่อยมีลูกค้านะคะลูกค้าเงียบไม่รู้เข้ามากันตอนไหน มีสมุดระบายสีก็มี รองเท้าก็มีอร่อยไหมน้องเป๊ะไหม ส่วนมากที่นี่เขาจะจัดงานแสดงสินค้านะคะทุกคนอันนี้เขาจะขายแบบว่ามาขายกันไม่เยอะนะคะคือแบบว่าคนลาวที่สะหวันนะเขตส่วนมากก็จะข้ามไปซื้อที่บิ๊กซีโลตัสนะคะที่โรบินสันฝั่งไทยเพราะว่าข้ามไปมาสะดวก อยู่ที่นี่เขาก็จะไม่ค่อยแบบว่ามาห้างตรงนี้กันไม่มีห้างใหญ่นะอิฟมาทีไรก็มาห้างนี้ตลอดแล้วก็ไม่มีคนทุกคนคือแบบเงียบมากลานจอดรถแบบว่างเลยนะคะตรงนู้น shopping mall เหรอ อ๋อ ห้างเหรอคุณ
โรงหนังโบว์ลิ่ง
shopping mall cinema แล้วก็โบลิ่งอุ้ยมีทุกอย่างแต่ ขาดอย่างเดียวคือคน <laughs> ไม่มีลูกค้าค่ะเหมือนเขาปิดไปแล้วอ่ะทุกคน หนูนะคะ อีพาพี่ๆมาดูแล้วนะคะห้างลาวเงียบมากไม่มีคนเลยนะคะทุกคนเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะไปหาซื้อเบียร์ก่อนไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบริมถนนคนเยอะคนชอบซื้อร้านแบบนั้นเนาะคนจะเยอะเดี๋ยวเราไปดูสิราคาอยู่นี่299แพงมาก ทุกคนกลัวรถมาก <laughs> เคยโดนรถชนครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราดูราคาที่นี่ นี่ไง35อ๋อ24กระป๋อง เอ้าทำไมถูก อันนี้35หรอ อ้าวแล้วทำไมอันนี้ เดี๋ยวนะให้ดูก่อน อันนี้39อันนี้35คือเบียร์อะไรคะจะมาซื้อเบียร์ทำไมมันไม่เท่ากันหรอ หรือเขาติดราคาผิด อุ้ยประตูจะหนีบ เดี๋ยวเราเอาลังหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราขอไปจ่ายทางใน ค่ะโอเคหนึ่งแก๊สยังยกไปได้เด้อ จ้าไปเดี๋ยวเขายกไปเองนะคะราคา 267,000 อีบจ่ายเป็นเงินกีบและก็เงินไทยนะคะทุกคนโอเคเขาได้แล้วเบียร์แก๊สหนึ่งลังหนึ่งเนาะ24กระป๋องเดี๋ยวเขาข้ามทาง หลดกระลายนะคะ กลับไทยแล้วนะคะพี่ FC เจอกันฝั่งไทยนะคะมาลาวรอบนี้ว่าจะมาดูสงกรานต์ลาวเราอยู่ไม่ ถึงเนาะเขาเล่นกันช่วงเย็นนะคะที่ลาวเนาะวันที่14นะคะสงกรานต์ลาวประเพณีปีใหม่ลาวเนาะเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาใหม่นะคะยังไงก็ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะถือว่าทริปนี้ก็คุ้มอยู่ได้พาพี่ๆมาดูนะคะเขาเตรียมงานเขาจัดงานอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ได้มาจิบเบียร์ลาวหมดไป2 tower เกือบกลับมาไม่ได้นะคะแล้วก็ได้พาพี่ๆไปผับลาวแต่ว่าต้องไปกู้คืนไฟล์ก่อนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะที่ฝั่งไทยไปหลั่นล้าฝั่งไทยก่อนโอ้โหงานสงกรานต์เยอะมากที่ฝั่งไทยนะคะจะมีเวทีนู่นเวทีนี่แบบเยอะนะคะตามห้างตาม สถานที่ราชการจัดเนาะโอเคไปเจอกันฝั่งไทยค่ะค่ะ เจอกันใหม่สะหวันนะเขต
บาย
บ๊ายบายอะไรมาบ๊ายบาย
บายบาย
อ๋อถอดเสื้อแล้วเหรอ บ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายสปปลาวข้ามไทยแล้วนะคะ โอเคค่ะลูกเดี๋ยวแม่ปิดให้ ข้ามสะพานแล้วนะคะ ทุกคนกลับแล้วจ้าข้ามแม่น้ำโขงแล้ว สะพานไทยลาวแห่งที่2นะคะ กลับแล้วนะคะบ๊ายบาย <laughs> เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ทุกคนนะกลับแล้วลาวก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิมนะคะ ผู้คนก็น่ารักเนาะโอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ